ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานครับ
เอาเสื้อขึ้นมา
ฮะ
เอาเสื้อขึ้นมา
เขาไม่ได้เอา
ก็เออ
เออ
เดี๋ยวไปเอาที่
อันนี้ออกรายการอะไรนะพ่อ
ไม่ได้ไป
รายการโอ้สองรายการไอ้เบา
ฮะ
สองรายการ
สองเลยบ่
รายการอะไรบ้าง
ดังนั่งเกียร์
แล้วก็
ตัวนั้นยังไม่ยังไม่ confirm
อีกช่อง
อีกตัวนึงยังไม่ confirm ครับ
อืม
แปด
อีกนั้นยังไม่แต่ว่านี่ไปนั่นช่องแปด
นี่ครับ
อาจารย์ยิ่ง
เดี๋ยวจะเดินทาง
แต่ว่าอีกอีกรายการ
ลุงก็จะเดินทางนะครับผมไม่รู้ไปไหน โอ้ลุงพานไปครับนี่ครับเตรียมตัวเดินทางกันแล้วอ่ะนะป้าก็ไปครับ ป้าป้าไปใส่ครับ
เลขออกยังไงมืด
เขาเก่า
โอเค
ป้าลอตเตอรี่ไปนะ
ผมก็บอกถือว่าล่ะ
ให้คอยวนา
เอายังให้คอยบานาตรวจระบะ
ผ้าห่มก็มีหลายผืนหรือเปล่า
ยังไม่ได้ตรวจเลย
ผ้าห่ม
ยังให้คอยบานา
ป้าขาดผ้าห่มไม่ได้ ไปเดินทาง
ลอยอ่องลอง
อืม
ยังกัน
เฮ้ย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 
เอาใส่มาบ่ไป
เสือไป
ชิดไม่นอนนาน
เอาแล้วแจกไปแล้วครบกันเลย
อ้าวแม่มาทางนี้เหรอเดี๋ยวไปขึ้นขอนแก่นเลยขึ้นฟาด
บ้าเขาเขาคุยกันแล้วเขาสิเหยียดเต็มเบาะเลย
เสือฝากไอ้
ผู้ใดเหยียดเหยียดเต็มบอสโดนนะพวก
ปลาโถจะมาสีนาคู่นะ
เออ
ฝากกอมเพิ่นเด้อเพิ่นส่งทนายเพิ่นไห้นะเพิ่นไห้ไหม
ส่งทนายกลับบ้านมาให้น้ำตาสิก
ส่งทนายขึ้นรถบัดไห้อยู่นี่เบิ่งเบิ่งเพิ่นเด้อ
เรื่องมันเศร้า
คนคนน่ะคิดหอดทนายเป็นลังเทือเนาะและหลายเทือผมบ่เห็นเป็นอย่าง
ทนายไปเอาแมวไปนั่ง
เนี่ย
เมื่อเราเดิน
ลงเมื่อละป้า
นี้แล้ว
ล็อกรถล็อกรถล็อกล็อกรถเรา
ไม่ได้บอกพี่แต่ว่า
ล็อกรถเรา
คนตรง
ทนายขึ้นรถน้ำตาไหลใส่แว่นดำใส่มานี่แม่
นี่ โอ้
เอาคนเรามันผูกพันกันแล้วมัน
ผูกพันกับทนาย
เออ
ปานแล้วเป็นคนจอย
อันนี้เลยปึ๊บ
ๆแม่แม่ประตูด้วน
แมวแมวเป็นจังไหนป่ะ
นะ
แมวสีหยังครับ
เชี่ยวเข้าเข้า
เอ้ย
คนน่ะเชี่ยว
โอ้ยเนาะ
ไปเขาจะเข้าไป
เดี๋ยวมาเป็นยัง
นะคะเกือบหันไป
อีกแล้ว
เกือบมาใส่ไป
ไปเนี่ยใช่ใส่ผ้าใบไม่ใช่เปลี่ยนม่วงใส่ผ้าใบ
หน้าในเตอได้สาวไปบ่โอ้อยู่หลังรถแล้วผมเอาพี่ชัยถือหน่อย
เด็กเลี้ยงม่วงใส่ผ้าใบเท่าแล้ว
เอาก็มันบ่ได้เอามาเฮ้ย
ใส่
สั่นว่างไปใส่
ไอ้มืดก็ยังไม่ได้ใส่นี่
ไปเอาคนละคุณหาปะ
เมิดไปพระเอกมิวสิกผมนี่นี่นี่พระเอกมิวสิกผม
ใส่ตอนเขาไปพูดก็ได้
ไปพระเอกมิวสิกเพลงเพลงบ่าวมืดบ่าวนุจะเป็นพระเอก
ก็ไปด้วยนะครับทุกคน
พระเอกมิวสิกเพลงนี่
ไอแอดมิน
ก็ขวดเหล้ากลางทุ่งนา
อะไรนะ
ก่อนคนเล่ากลางทุ่งนาบอกทั้งทั้งทั้งเพลงทั้ง music
อืม
ทั้ง music ร้องไห้กลางทุ่งนาเดี๋ยวทำอะไรอกหักทั้งทั้งเพลงนอนก็
เดินทางไปที่กรุงเทพนะ รายการคนดังนั่งคุย
ป้าเอ้ยอัน
เอ้า
อันช่อดอกไม้นะยังไม่ได้ไปวางเลย
เอาคือว่า
ช่อดอกไม้อามาแต่เมื่อวานนี่เช้านี่ลืมเลย
เขาเรียกว่ามันแห้งมันหรอบอก
ไม่เบามืดบ่เอาไปเนาะ
เปิ้น
ของมงคลค่อยเฮ้ยกำลังรถกูไปไหนเออเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
ไอชิปมาไปแล้วมึงไปนายรอกูด้วยไอชิป
ไปแล้วนะเคลื่อนไปแล้วนะ
เลขก็ไม่ถูกรถก็โดนขโมยเดี๋ยวจะซวยแล้วนะชีวิตเนี่ย
เลขก็ไม่ถูก
คันนี้คนพ้นสุราจีน
รถก็โดนขโมย
ไปแล้ว
ไม่รู้จะ
มันเป็นหยังหรอกมั้งมันบ่มี
<laughs> มันบ่มีนะ
มันบ่มีเป็นหยังดอกไซนี่ก็ได้อยู่หรอก
โอ้ยเกือบลุงเบอร์ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่โหดบอก
เดี๋ยวก็ไปซื้อแล้วถุงเท้าใส่
บอก
ถุงเท้าใส่
เกิดวินาทางเขา
นี่ถ้าหน่อยก็ตุ้ม
เออนี่ยัง
ผ้าใบผ้าใบ
กับไปใส่ถุงเท้ามันก็จะเป็น
ถ้าเกิดบักมุ่นนะไปนะโอเคอยู่เกือบดำสองคุยมาหอยน่ะที่เป็นสายของเอาไป
เอาไว้สวมเข้าข้าวเดียว
เกือบบูทรอดครับ เกือบบูทปาดปาดปูนก็ได้นะ
อย่างเอาอุ้ย
ไม่ให้เข้านะ
มันมีเกือบหรูมันมี
ไปวัดไปวัด
ไอ้นูนมีเกือบหรูอยู่ด้วยมันไม่ยอมมาใส่
เอามาถอดไปบ้าง
บ่กูเทียเกือบเกือบผ้าใบ
นี่ดูตัวอย่างชิดดูตัวอย่างชิด
ไอ้เพื่อน
ไปคืนเด้อ
เขา
เขาไปบ้านไทยอ่ะ
เขาว่าเล่นเปตองทาได้เกมนึง
คนเลี้ยงแมวน่ะ
ว้าวไป
เขาไปคืนเด้ออะไรลักษณะแบบนี้
เรามาถามคนนี้
อันนี้บอกยากเลย
ได้ฟังโทรศัพท์อยู่เปลี่ยนแผนด่วนเลย
ตอนแรกอะว่าจะไม่ได้ไป ลุงโทรไปอยู่ผมเลยบอกว่าไม่ได้ไปครับลุงติดแป้งล่ำครับ
ติดติดช่างด้วย
ครับ แล้วก็ทีมช่างก็เลยสั่งยกเลิกว่าช่างเบรกงาน สาม วัน บอกสามวันไม่ต้องมาลงงานผมผมจะไปก็เลยว่าไปธุระ
ไม่ได้ติดสาวผมทองผมแดงเนาะ
ไม่ครับอันนั้นน่ะถีบทิ้งเลยครับ ถีบทิ้งเลยฮะ ไม่มีไม่มีไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ ข้างหน้าข้างหน้าปิ๊งกว่าเยอะ
โอ้
อันนี้ลุงจิมบอกนะฮะ
เอา
ลุงจิมลุงลุงจิมลุงจิมลุงจิมมาลุงจิมสอนมาครับ สูตรลุงจิมนี่อยู่ได้นานครับบอก
เอาละอาโนขึ้นรถอาโน
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยน
แปดนาทีละ
นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทาง
มีแต่หนุ่มๆนะครับไปทางนี้นะครับ
นะครับ นะเตรียมตัวเดินทางไปกรุงเทพ
เที่ยวหน้าเที่ยวหน้าจะมีอีกหลายรายการ
โอ้เยอะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เขาอยากให้ไปอยู่
ตอนไปน่ะสนุกครับ แต่พอกลับมาแล้วอุ้ยสลบสลายฮะ
ถ้าไปกรุงเทพมีคนละเหมือย
จริงๆนะ มันไม่ได้สนุกนะครับเดินทาง จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่กำลังเตรียมความพร้อมที่จะเดินทางนะครับ ส่วนลุงก็เตรียมเอ่อเสื้อผ้านะครับ
ออกเคลื่อนอ๋อมันเคลื่อน มันเรียกเป็นเคลื่อน
นี่ครับเป็นบรรยากาศเลยนะครับ
วันนี้ครับผมไม่มีแรงขับรถนะครับ
อานุโอ้ แจ๋วเลย โอ้
มันใส่ของหรู
เออ
จะมาใส่ยังตอนนี้
แพนโอ้ไม่
สี่สิบห้าไปยังมาสีใส่บ่ได้เดี๋ยวนี้นะตีนบักเบลอเบล่าไม่พ้นหันน่ะ
เออ
เอาขึ้นรถ
นะครับ
เอาไปเปิดท้ายดูท้ายดิ บัตรดิ
เปิดท้ายห้าสิบบาทห้าสิบบาท
สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ
นี่ครับ เตรียมตัวเดินทางนะครับนี่
ว่าได้ถึงประมาณตี
ช่องใหญ่เขาก็จะไม่เอาตังค์นะไม่ค่อยถ่ายคลิปหรอก
โอ้โหลุงพลยังรอให้ดีครับ นี่ครับยังรอ
ที่ได้มานะ
เออนี่ได้หัวข้อแล้วครับ
เขาจะเดิน
อาทิตย์วันนี้เป็นมวยนะพยายามพูดให้มันได้หัวข้อเลย
นะครับ
นี่มากเลยว่ะ เรื่องเรื่องเป็น
ก็ดูบรรยากาศนะครับก่อนการเดินทางนะครับ มีการเลื่อนเวลานิดหน่อย
โอเคได้แล้ว
ครับ
เท้าให้นะครับ
ได้เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวก็ถอดไว้นี่เลย มีอยู่
มีมันเอาไว้แล้ว
สี่ทามเมื่อนั้นเมื่อนี้
อืม
พี่ชิดขึ้นขับไปนี่
เออไป
เออไปนี่ดีกว่า ไม่มี
โอเคครับ เอฟ ซี ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ